สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราช่อง LOMO วันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Catch Me If You Can จับให้ได้ถ้านายแน่จริง นักต้มตุ๋นในตำนานที่ปลอมตัวเป็นได้ทั้งคุณครู นักบิน หมอ และทนายความ เขาสามารถหาเงินได้มากกว่า 4 ล้านดอลลาร์สหรัฐในอายุเพียง 17 ปีเท่านั้น จากนักต้มตุ๋นสู่เจ้าหน้าที่ FBI ตัวจริงเสียงจริง ก่อนที่จะไปรับชมผมก็ขอคนละ 69 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปสปอยหนังใหม่ๆได้ที่ช่อง LOMO นะครับ เป็นเรื่องขึ้นมาพบกับข่าวแฮตแลนตี้เขาเป็นเจ้าหน้าที่ FBI และในวันนี้เขาก็ได้เข้ามาที่คุกของประเทศฝรั่งเศส เพื่อที่จะเข้ามาช่วยเหลือนักโทษคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแฟรงค์อแบ็กเนลนั่นก็คือพระเอกของเรานั่นเองครับข่าวจะทำการส่งตัวของแฟรงค์กลับไปที่อเมริกาบ้านเกิดของเขาเพื่อทำการดำเนินคดีในขั้นต่อไป และเรื่องราวต่อจากนี้ไป มันก็คือสาเหตุที่ทำให้พระเอกของเรามาจบที่คุกแห่งนี้ 6 ปีก่อนหน้านี้แฟรงค์อาศัยอยู่กับพ่อแม่ของเขา พ่อของแฟรงค์เป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงอยู่ในระดับหนึ่ง ทุกอย่างก็เหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีมาตลอดเวลา อยู่มาวันหนึ่งพ่อของแฟรงค์ก็ได้เข้ามาปลุกให้แฟรงค์รีบตื่น และพาไปเช่าชุดสูทที่ร้านแห่งหนึ่งพ่อให้แฟรงค์แต่งตัวเป็นคนขับรถของเขา เพื่อที่ว่าจะช่วยเสริมบารมีของตัวเองให้ดูมั่นคง และน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นในสายตาของคนอื่น พ่อของแฟรงค์ได้เข้ามาพูดกับผู้จัดการธนาคาร และพบว่าตัวเองนั้นกำลังมีปัญหาใหญ่เลยทีเดียว พ่อของแฟรงค์ได้ทำการโกงภาษี และกำลังจะโดนสรรพากรยึดทุกอย่างไปจากเขา ตอนนี้เขาเพียงต้องการจะกู้เงินจากธนาคารเพียงแค่เท่านั้น ทุกอย่างกำลังแย่ลงทั้งรถและบ้านถูกยึดไปทั้งหมด ครอบครัวของแฟรงค์ต้องย้ายไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ที่โคตรจะแสนธรรมดา แต่ก็ต้องทำใจยอมรับมัน เวลาก็ผ่านไปในวันเกิดของแฟรงค์ แฟรงค์อายุได้ 16 ปี พ่อก็ได้ไปเปิดบัญชีให้กับแฟรงค์พร้อมกับฝากเงินไว้ให้ในธนาคาร 25 เหรียญและได้ให้เช็คธนาคารเป็นของขวัญกับแฟรงค์อีก 50 ใบ แฟรงค์ต้องย้ายจากโรงเรียนเอกชนมาเป็นของรัฐแทน โดยฐานะตอนนี้มาโรงเรียนวันแรกก็คุ้นเคยกับที่เก่ามาตลอด แฟรงค์ก็ใส่ชุดยูนิฟอร์มจัดเต็มมาโดยไม่รู้ว่าที่นี่เขาใส่ชุดปกติก็ได้ โดยความที่เป็นเด็กใหม่ แฟรงค์ก็โดนเด็กเป็ดแถวนั้นแกล้งรับน้องกันเลยทีเดียว พอเข้าไปในห้องเรียนก็โดนแซวอีกว่าแต่งตัวนึกว่าเป็นอาจารย์มาสอน แฟรงค์ก็ไม่รอช้า เขาเดินเข้าไปเขียนชื่อของตัวเองบนกระดานมิสเตอร์เอเบกเนียลตอนนี้เขากำลังปลอมตัวเนียนเป็นอาจารย์มาสอนแบบหน้าตาเฉย ไอเด็กที่แกล้งแฟรงค์ในตอนแรกก็ถึงกับเวอร์กันเลยทีเดียวครับ แฟรงค์เนี่ยก็สั่งให้ทุกคนนั่งกับที่และเปิดหนังสือเรียนในทันที และยังสั่งให้เด็กเปรตคนนั้นออกไปอ่านหนังสือให้เพื่อนๆฟังที่หน้าห้องหน่อย สักพักก็มีอาจารย์ตัวจริงเดินเข้ามา เธอก็บอกว่ามีคนเรียกเธอให้มาสอนแทนอาจารย์ที่กำลังลาในวันนี้ แฟรงก์ก็ตีเนียนบอกไปว่าเขามาสอนแทนอาจารย์คนนั้นเอง เวลาก็ผ่านไปพ่อกับแม่ของแฟรงก์ก็ได้เข้ามาพบกับครูใหญ่ที่โรงเรียน ครูใหญ่แจ้งว่าอาทิตย์ที่แล้วแฟรงก์สอนวิชาฝรั่งเศสให้กับนักเรียน ลูกชายของคุณแอบอ้างเป็นอาจารย์มาสอนแทนให้การบ้านนักเรียน แถมยังนัดประชุมครูและอีกอย่างก็คือแฟรงก์ยังจะทัศนศึกษาไปดูโรงงานขนมปังฝรั่งเศสอีกด้วยพ่อและแม่ของแฟรงก์ก็เหมือนจะไม่มีอะไรพูด แม่เนี่ยก็เงียบๆไป ส่วนคนเป็นพ่อนั้นก็ทำท่าทางเหมือนกำลังจะต่อว่าแฟรงค์แต่ที่ไหนได้ทั้งสองก็ยิ้มหัวเราะด้วยกันอย่างสนุกสนานเหมือนกับว่าฉันทำสำเร็จแล้วล่ะเวลาต่อมาแฟรงค์ก็กลับมาที่บ้านและพบว่าแม่ของตัวเองนั้นอยู่กับผู้ชายอื่นที่เป็นเพื่อนของพ่อแม่บอกว่าไม่มีอะไรแต่แฟรงค์ที่รู้ดีก็เสียใจหนักมากปิดประตูกระแทกหน้าสะดุ้งไปหนึ่งทีเวลาก็ผ่านไปนี่คงเป็นข่าวร้ายสำหรับแฟรงค์เลยทีเดียวพ่อกับแม่ของเขากำลังจะหย่ากันโดยที่จะให้แฟรงค์เซ็นเลือกว่าจะอยู่กับใครระหว่างพ่อและแม่แต่แฟรงค์กลับหนีออกจากบ้านและเริ่มคิดที่จะทำอะไรบางอย่างแฟรงค์เริ่มปลอมแปลงเช็คเพื่อเอาไปขึ้นที่ธนาคารแต่ทว่าธนาคารไม่ยอมรับเช็คของเขาเพราะว่าแฟรงค์นั้นไม่มีความน่าเชื่อถือและยังเป็นเด็กอยู่ด้วยเขาอายุเพียง16 ปีเท่านั้นเขาพยายามอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ก็ไม่สำเร็จเวลาก็ผ่านไปแฟรงค์เดินไปเจอเข้ากับนักบินและเขาก็อยากเป็นนักบินขึ้นมาในทันทีแฟรงก์ก็รีบส่งข้อความไปบอกพ่อของตัวเองว่าตัวเองนั้นได้สมัครเรียนเป็นนักบินในสายการบินใหญ่ทุกสายเลยจากนั้นแฟรงก์ก็ได้ปลอมตัวเป็นนักเรียนที่เขียนบทความและเข้าไปสัมภาษณ์กับนักบินตัวจริงเพื่อหลอกถามข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับการเป็นนักบินเวลาต่อมาแฟรงก์ก็ได้โทรเข้าไปที่สายการบินเขาโกหกว่าตัวเองนั้นเป็นนักบินแต่ทำชุดหายตอนพักอยู่ที่โรงแรมต้องการที่จะตัดชุดใหม่แบบด่วนๆเลยทางสายการบินก็จัดชุดใหม่ให้กับแฟรงค์และให้ที่อยู่ในการเข้าไปรับชุดในทันทีแฟรงค์ได้รับชุดแถมยังไม่ต้องจ่ายเงินอีกด้วยเขาได้เป็นนักบินอย่างสมใจสักทีคราวนี้แหละมีแต่คนปลาบปลื้มเดินไปที่ไหนก็มีแต่คนจ้องมองเขาโอ้ฉันรู้สึกดีมากเลยทีเดียวนะที่มีแต่คนมองฉันนะโอ้โหต่อจากนั้นแฟรงก์ก็ลองเอาเช็คไปขึ้นที่ธนาคารก็ผ่านฉลุยเลยทีเดียวเขาพักที่โรงแรมก็ใช้เช็คแทนเงินสดพนักงานยังบอกอีกว่าถ้าใช้เช็คส่วนตัวจะขึ้นได้แค่100 ดอลลาร์นะแต่ถ้าใช้เช็คเงินเดือนจะขึ้นได้300 ดอลลาร์จังหวะนี้ก็เข้าทางแฟรงค์ไปเลยเต็มๆสิครับแฟรงก์ก็เริ่มทำการปลอมแปลงเช็คของทางสายการบินและเอาไปขึ้นเงินก็ผ่านฉลุยเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือทำเช็คเพิ่มเป็นว่าเล่นกันเลยทีเดียวครับวิธีการของแฟรงก์ก็คือเขาจะแกะโลโก้จากโมเดลเครื่องบินของสายการบินมาแปะที่เช็คทำเอาซะเนียนกันเลยทีเดียวครับจากนั้นแฟรงก์ก็ได้ลองเอาเช็คไปขึ้นที่สายการบินโดยตรงพนักงานก็ได้ถามว่าเป็น deadhead หรือแฟรงก์ก็ทำตัวเนียนๆไปกลายเป็นว่าเอาเช็คมาขึ้นเฉยๆจู่ๆก็ได้ขึ้นไปนั่งบนเครื่องบินจริงๆแต่ไม่ได้ขับเครื่องบินนะครับเขาสามารถนั่งไปแบบฟรีๆได้เลยในตำแหน่ง deadhead แฟรงก์ก็ส่งจดหมายไปหาพ่อและบอกว่าตัวเองนั้นได้เป็นนักบินแล้วนะครอบครัวสามารถขึ้นเครื่องบินได้ฟรีเลยพ่อก็ยิ้มดีใจใหญ่แฟรงค์ได้เป็นนักบินสมใจไม่พอเขายังหลอกแอบแซบกับแอร์โฮสเตสอีกต่างหากนี่มันนักต้มตุ๋นระดับเซียนเลยนะครับเนี่ยเวลาต่อมาแฟรงก์ก็เข้าไปต้อพนักงานที่ธนาคารและได้หลอกถามข้อมูลเกี่ยวกับเช็คทุกอย่างและยังไม่พอแค่นั้นแฟรงค์ได้เข้าไปประมูลเครื่องทำเช็คมาทำเองแม่งเลยภาพก็ตัดมาที่คราวเจ้าหน้าที่ FBI เขาเริ่มเข้ามาทำคดีของแฟรงค์เกี่ยวกับการปลอมแปลงเช็คเวลาต่อมาแฟรงค์ก็ได้นัดให้พ่อมาเจอที่ร้านอาหารหรูๆแห่งหนึ่งแฟรงค์ก็ได้ซื้อรถให้พ่อคันหนึ่งแต่พ่อก็ปฏิเสธไม่รับมันเพราะว่าถ้าสรรพากรเห็นต้องถูกยึดไปอีกแน่ๆเพราะว่า พ่อของแฟรงค์นั้นกำลังล้มละลายอยู่พ่อก็ได้เข้าไปกระซิบว่าคนพวกนี้มันโง่นะเหมือนพ่อจะรู้อยู่แล้วว่าแฟรงค์กำลังทำอะไรอยู่สรุปก็คือลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนั่นเองครับพ่อสนับสนุนแฟรงค์ในการทำเรื่องแบบนี้มาตลอดเลยครับเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ FBI ที่มีชื่อว่าข่าวก็ได้มาตามหาแฟรงค์ที่โรงแรมแห่งหนึ่งแฟรงค์เนี่ยก็เหมือนจะยังไม่รู้ตัวยังพูดทักทายเพื่อนบ้านเหมือนปกติคราวก็ได้เข้ามาเจอกับแฟรงค์ก็พยายามจะจับแฟรงค์ให้ได้แต่แฟรงค์เนี่ยก็ตีเนียนว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ CIA ที่มีชื่อว่าแบร์รี่อเลนซึ่งนั่นมันก็คือชื่อของ The Flash นั่นเองนะครับแฟรงค์ก็แกล้งเอามาเป็นชื่อของตัวเองแฟรงค์ก็บอกข่าวว่าเขาเนี่ยได้จับคนร้ายไปแล้วข่าวมาช้าไปข่าวที่แบบยังสงสัยตัวของแฟรงค์อยู่เขาก็ได้ขอดูบัตรประจำตัวของแฟรงค์หน่อยระหว่างที่กำลังจะเปิดดูแฟรงค์ก็บอกให้ข่าวเนี่ยมองไปที่นอกหน้าต่างและก็บอกว่าคู่หูของผมกำลังคุมคนร้ายขึ้นรถไปซึ่งชายคนนั้นก็คือเพื่อนบ้านของแฟรงค์นั่นเองครับแฟรงค์ก็ตีเนียนเรียกคู่หูไปอีกหนึ่งแมตช์ข่าวเนี่ยก็เชื่อใจแฟรงค์อย่างสนิทใจในตอนนั้นเองแฟรงค์ก็กำลังเก็บอุปกรณ์ต่างๆเตรียมที่จะลงไปแล้วนั่นเองคราวก็บอกว่าผมอยากจะไปดูหน้าคนร้ายด้วยแฟรงค์ก็เลยแกล้งบอกไปว่าเดี๋ยวจะเอาหลักฐานลงไปเก็บก่อนอยากให้ข่าวเฝ้าห้องไว้ก่อนนะเพราะกลัวว่าแม่บ้านจะขึ้นมาทำความสะอาดห้องก่อนจะลงไปข่าวก็จะคืนกระเป๋าให้กับแฟรงค์แต่แฟรงค์ก็บอกว่าเก็บไว้ก่อนผมไว้ใจคุณก่อนที่แฟรงค์จะเดินลงไปอย่างสบายใจหายห่วงในจังหวะนั้นเองคราวก็รู้สึกตังหงิดใจขึ้นมาก็เลยเปิดกระเป๋าแฟรงค์ออกมาดูและพบว่า oh my god มันมีแต่บัตรคูปองนี่หว่านี่กูโดนหลอกเขาแล้วไงใช่ครับแฟรงค์ก็รอดไปได้อย่างหวุดหวิดข่าวก็โดนหัวหน้าต่อว่าในเวลาต่อมาที่ปล่อยให้เด็กอายุเท่านี้หลอกไปได้เวลาต่อมาข่าวในหนังสือพิมพ์ก็เริ่มมีข่าวเกี่ยวกับนักต้มตุ๋นที่บอกว่าตัวเองนั้นเป็นนักบินแล้วก็หลอกบินไปทั่วเลยหนังสือพิมพ์ชอบเล่นข่าวของคนนี้ได้ฉายาเป็นเจมส์บอนด์แห่งท้องฟ้าเลยทีเดียวเมื่อแฟรงค์ได้รับรู้เขาก็รีบไปดูหนังเจมส์บอนด์ในทันทีจากนั้นก็ได้ไปสั่งทำสูทเจมส์บอนด์พร้อมกับสั่งรถสปอร์ตที่ถอดมาจากหนังเป๊ะๆกันเลยทีเดียวแฟรงค์ก็ได้ไปหลอกแอมนางแบบสุดเซ็กซี่มาอีกคนโดยแฟรงค์จะเอาเช็คปลอมให้กับเธอ 1,400 ดอลลาร์และเธอจะทอนเงินสดให้กับแฟรงค์400 ดอลเพราะว่าเธอเนี่ยเรียกค่าตัวเธอไปเพียง 1,000 ดอลลาร์เท่านั้นสาเหตุที่เป็นแบบนี้ก็คือจากตอนแรกแฟรงค์จะเอาเช็คไปขึ้นกับโรงแรมเพื่อเอาเงินสดมาให้กับเธอแต่แม่สาวคนนี้เนี่ยก็บอกว่าดึกแล้วใครจะมารับเช็คเวลานี้กันสรุปก็คือแฟรงค์กำไรทุกอย่างได้ทั้งนางแบบและเงินสดครับตัดภาพมาที่ข่าวกำลังนั่งทำงานอยู่ในร้านอาหารพนักงานเสิร์ฟก็เดินเข้ามาแล้วก็เห็นรายชื่อในสมุดมีแต่ชื่อแบร์รี่อเลนเต็มไปหมดเขาก็ได้ถามว่าชอบ The Flash หรือคราวก็รู้ตัวเลยว่าโดนหลอกให้หาชื่อ The Flash มาตลอดเวลาข่าวก็ให้ทีมเนี่ยเริ่มตามหาตัวแฟรงค์เขารู้ว่าแฟรงค์เป็นเด็กเพราะว่าชื่อแบร์รี่อเลนมันมาจากหนังสือการ์ตูนนั่นเองครับให้เริ่มตามหาข้อมูลเด็กที่หนีออกจากบ้านสุดท้ายก็เช็คไปจนเจอกับบ้านแม่ของแฟรงค์ ข่าวก็ได้ข้อมูลเกี่ยวกับแฟรงค์ไปทั้งหมดเขามั่นใจว่าเด็กคนนี้แหละใช่อย่างแน่นอนตัดภาพมาที่แฟรงค์ที่ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายปาร์ตี้เลี้ยงฉลองกันอย่างสนุกสนานจนเพื่อนของเขาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุทำให้ต้องเข้าโรงพยาบาลแฟรงค์เนี่ยก็เลยไปตามหาเพื่อนที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปเจอเข้ากับพยาบาลสาวคนหนึ่งเธอเป็นคนที่เชื่อคนง่ายและใสซื่อเธอมีชื่อว่าอแมนดาพระเอกเนี่ยก็ไปตกหลุมรักเธอเข้าพูดเตาะเธอจนเธอเนี่ยก็หลงรักพระเอกเช่นกันแฟรงก์ก็ได้ถามว่าโรงพยาบาลรับคนเพิ่มหรือเปล่าครับใช่ครับเอาอีกแล้วแฟรงค์เนี่ยก็ตีเนียนสมัครเป็นหมอที่โรงพยาบาลในทันทีเขาก็ได้เป็นหมออย่างสมใจในเวลาต่อมาในคืนนั้นเองที่ห้องพักอแมนดาก็ได้เข้ามาหาแฟรงค์แต่ไม่นานนักทั้งสองเนี่ยก็กำลังจะได้กันอยู่แล้วจริงๆจู่ๆก็มีเคสด่วนเข้ามาเป็นเด็กที่ขี่จักรยานล้มกระดูกแตกแฟรงค์ที่ไม่ใช่หมอจริงๆก็ตีเนียนพูดไปเรื่อยแล้วก็โยนให้คนอื่นที่เป็นหมอจริงๆจัดการแทนตัดภาพมาที่ข่าวเขาได้ไปหาพ่อของแฟรงค์ที่บ้านเพื่อที่จะถามว่าตอนนี้แฟรงค์อยู่ที่ไหนพ่อของแฟรงค์เนี่ยก็ตีมึนทำเป็นไม่รู้เรื่องแกล้งบอกว่าแฟรงค์เนี่ยไปเป็นทหารไปรบอยู่ที่เวียดนามนู่นในตอนนั้นคราวก็ไปเจอเข้ากับจดหมายที่แฟรงค์ส่งมาให้พ่อมันมีที่อยู่ของแฟรงค์ติดอยู่คราวก็รีบจดเอาไว้แล้วก็ทำการแจ้งทีมในทันทีตัดภาพมาที่แฟรงค์กับอแมนดาทั้งสองก็ได้เสียกันแฟรงค์ก็บอกกับอแมนดาว่าเขาจะขอหมั้นกับเธอเดี๋ยวจะเข้าไปพูดกับพ่อแม่ให้ในเวลาต่อมาคาวก็ได้ไปค้นตามที่อยู่บนจดหมายของแฟรงค์แต่ก็ไม่พบเจ้าตัวพบแค่เพียงใบประกอบอาชีพของแฟรงค์ที่ปลอมตัวเป็นหมอแทนส่วนแฟรงค์ก็ไปที่บ้านของอแมนดาไปเจอพ่อกับแม่และร่วมนั่งรับประทานอาหารด้วยกันและในตอนนี้แฟรงค์ยังบอกอีกว่าเขาจะกลับไปเป็นทนายความที่มาเป็นหมอก็เพราะแค่อยากมาลองทำเล่นๆดูเท่านั้นเองพ่อและแม่รวมถึงอแมนดาก็หลงเชื่อใจอย่างสนิทส่วนข่าวก็ได้บุกไปที่โรงพยาบาลพบเพียงเครื่องพิมพ์เช็คของแฟรงค์เพียงเท่านั้นเวลาก็ผ่านไปแฟรงค์ก็ได้ไปทำงานเป็นทนายความร่วมกับพ่อของอแมนดาที่ทำงานทางด้านกฎหมายอยู่แล้วนั่นเองครับแฟรงค์ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวของอแมนดาอย่างมีความสุขก่อนที่จะไปพบพ่อของตัวเองเพื่อชวนให้พ่อไปงานแต่งของเขากับอแมนดานั่นเองครับแฟรงค์ก็สัญญาว่าจะเอาทุกอย่างที่เคยมีกลับมาทั้งหมดก่อนที่พ่อจะบอกว่าแม่ของแฟรงค์นั้นแต่งงานใหม่ไปแล้วนะแฟรงค์ที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกเสียใจขึ้นมาในทันทีแฟรงค์ได้โทรไปหาข่าวและบอกให้ข่าวเนี่ยเลิกตามเขาได้แล้วเพราะว่าแฟรงค์กำลังจะแต่งงานแล้วนั่นเองครับคราวที่ใกล้จะจับแฟรงค์ได้แล้วก็ได้เบาะแสใหม่เขาให้ทีมตามหาคนที่กำลังจะแต่งงานทั่วทั้งอเมริกาเฉพาะคนที่มีนามสกุลว่าคอนเนอร์ตัดภาพมาในวันแต่งงานทุกอย่างก็กำลังไปได้สวยจู่ๆข่าวก็โผล่เข้ามาในงานแฟรงค์ที่รู้ตัวแล้วว่ากำลังจะเกิดปัญหาใหญ่เขาพยายามบอกความจริงให้กับอแมนดาได้รู้ว่าเขาไม่ได้เป็นหมอไม่ใช่ทนายความเขาหนีออกจากบ้านในตอนนั้นในวัยอายุ16ปี อแมนดาก็กำลังสติหลุดอยู่เธอยังตกใจกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก่อนที่แฟรงค์จะนัดให้อแมนดาไปเจอกันที่สนามบินในอีก2วันเพื่อที่จะพากันหนีไปจากที่นี่นั่นเองครับอแมนดาก็ตกลงว่าจะไปหาตามนัดคราวก็ตามขึ้นมาบนห้องและพบว่าแฟรงค์นั้นได้หนีออกจากทางหน้าต่างเหลือไว้เพียงอแมนดาที่ยืนร้องไห้อยู่ในเวลาต่อมาแฟรงค์ได้ไปที่สนามบินเพื่อไปรับอแมนดาแต่ว่าอแมนดาเธอร่วมมือกับคาวหลอกให้แฟรงค์ออกมารับเธอแต่แฟรงค์ที่รู้ทันเหตุการณ์ก็ชิ่งหนีไปได้ก่อนเกือบตกหลุมพรางกันแล้วเชียวคราวที่คิดว่าแฟรงค์จะต้องหนีออกจากประเทศอย่างแน่นอนก็เลยเตรียมแผนรับมือที่สนามบินเอาไว้ส่วนแฟรงค์นั้นก็กลับไปเป็นนักบินอีกครั้งเขาโทรเข้าไปหลอกมหาวิทยาลัยว่าทางสายการบินจะมีการรับพนักงานใหม่ของปีนี้เขาจะเข้าไปพูดให้นักศึกษาได้ฟังกันแฟรงค์ก็ได้หลอกว่าจะคัดพนักงานทั้งหมด8คนขึ้นไปทำงานบนเครื่องบินคนที่โดนคัดตัวไปจะได้ไปทัวร์ยุโรปกับแฟรงค์เป็นเวลา2เดือนแฟรงค์ก็ทำการสัมภาษณ์โดยตนเองทั้งหมดคนที่โดนคัดเลือกก็ดีใจกันใหญ่และยังไม่รู้ตัวว่าพวกเขานั้นกำลังถูกหลอกตัดภาพมาที่สนามบินแฟรงค์และสตรีทั้ง8ที่โดนคัดเลือกก็แต่งตัวจัดเต็มมากันทั้งหมดพวกเขากำลังพากันเดินขึ้นเครื่องโดยแฟรงค์ให้พวกสตรีทั้งหลายเดินล้อมตัวเขาเพื่อบังไม่ให้พวกตำรวจที่อยู่แถวนั้นเห็นแถมสาวๆพวกนี้ยังช่วยดึงดูดสายตาพวกผู้ชายได้อีกต่างหากแฟรงค์เลยไม่ตกเป็นเป้าสายตาแถมเขายังจ้างคนขับรถให้แต่งตัวเป็นนักบินให้คล้ายๆกับตัวเขาจนคาวเนี่ยเข้าไปตกหลุมพรางของแฟรงค์อีกซะแล้วจ้าแฟรงค์ก็รอดไปได้อย่างหวุดหวิดอีกเช่นเคยเวลาก็ผ่านไปอีก7เดือนคราวก็ยังจับตัวแฟรงค์ไม่ได้อีกตามเคยคราวพยายามตามสืบและหาข้อมูลทุกอย่างจากเช็คของแฟรงค์จนรู้ว่าเดี๋ยวแฟรงค์จะต้องไปพิมพ์เช็คใหม่อย่างแน่นอนเพราะว่าเช็คของเขาใช้หมดแล้วนั่นเองครับคราวตามไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ฝรั่งเศสและก็ไปเจอเข้ากับแฟรงค์จริงๆเขากำลังผลิตเช็คอยู่ในโรงงานอย่างสบายใจคราวก็บอกให้แฟรงค์เนี่ยยอมมอบตัวซะแถมยังพูดอีกว่ามีตำรวจฝรั่งเศสอยู่ข้างนอกนั่นอีกแต่แฟรงค์เนี่ยก็คิดว่าข่าวกำลังพูดโกหกเขาอยู่เขาพยายามจะหนีออกไปข่าวก็เลยบอกว่าถ้านายออกไปข้างนอกนั่นพวกตำรวจฝรั่งเศสจะฆ่านายอย่างแน่นอนจนสุดท้ายแฟรงค์ก็ยอมเชื่อใจคราวและเดินออกไปพร้อมกันและที่ข้างนอกนั่นก็มีตำรวจฝรั่งเศสอยู่จริงๆพวกเขาก็เข้ามารวบตัวแฟรงค์ขึ้นรถไปในทันทีข่าวก็สัญญากับแฟรงค์ว่าเขาจะให้พวกนั้นส่งตัวกลับไปที่อเมริกาไม่ต้องห่วงเวลาต่อมาขณะที่แฟรงค์กำลังนั่งเครื่องบินกลับไปรับโทษที่อเมริกาข่าวก็ได้บอกข่าวร้ายกับแฟรงค์ว่าพ่อของเขานั้นเสียชีวิตแล้วเขาตกบันไดแล้วก็คอหักตายแฟรงค์ก็เสียใจหนักมากเลยทีเดียวครับแฟรงค์ไปเข้าห้องน้ำและหนีออกทางใต้ล้อเครื่องบินในตอนที่เครื่องบินกำลังลงจอดแฟรงค์ไปที่บ้านของแม่ตัวเองก่อนจะพบว่าเธอมีลูกกับพ่อคนใหม่แล้วนั่นเองครับชีวิตของเธอกำลังสุขสบายกับครอบครัวใหม่ก่อนที่พวกเขาจะแห่มาที่บ้านของแม่แฟรงค์แล้วก็นำตัวแฟรงค์กลับไป แฟรงก์ก็ได้รับการพิจารณาคดีให้จำคุกเป็นเวลา 12 ปี และในเวลาต่อมาคาวก็ได้เสนองาน FBI ให้กับแฟรงก์เขาเซียนเรื่องเช็ค เขาสามารถรู้ได้หมดว่าอันไหนเช็คปลอมอันไหนเช็คจริง สุดท้ายเนี่ยแฟรงก์ก็ยอมตกลงไปทำงานให้กับ FBI ภายใต้การดูแลของคาวนั่นเองครับ แฟรงก์ได้ทำงานอยู่ฝ่ายคดีโกงเช็ค เขาต้องทำงานเพื่อชดใช้โทษที่มีทั้งหมดเป็นเวลา 12 ปี แฟรงก์คิดจะหนีไปอีกครั้ง โดยการปลอมตัวเป็นนักบิน คลาวที่รู้ทันก็ตามแฟรงก์มา เขาพยายามพูดให้แฟรงก์เนี่ยอย่าทำมันอีกเลย คลาวเนี่ยก็บอกว่าจะปล่อยให้แฟรงก์เนี่ยบินไปเลย แต่อีกเดี๋ยวแฟรงก์เนี่ยจะต้องกลับมาอย่างแน่นอน สุดท้ายแล้วแฟรงก์ก็กลับมาจริงๆ ทั้งสองก็ทำงานด้วยกันอย่างมีความสุขและหนังก็ตัดจบลงไปอย่างสวยงาม